การทดลองที่ สี่ เรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ อุปกรณ์ ชุดทดลองการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ ลูกเหล็กทรงกลม ไม้บรรทัด และกระดาษคาร์บอนค่ะ
ในตอนที่ หนึ่ง นักศึกษาจะต้องกำหนดเงื่อนไขการทดลอง เพื่อคำนวณหาค่าความเร็วต้น ux และทำนายระยะผลการตกของลูกเหล็กนะคะ นักศึกษาจะต้อง fix ค่า h โดยกำหนดจุด A จุดและจุด B นะคะ จากนั้นเราก็จะได้ค่า h ที่มีค่าคงที่ ค่า sy คือค่าความสูงของการตกนะคะ ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ ค่า r คือค่าระยะการตกของลูกเหล็กที่ระดับความสูงต่างกัน วิธีการคำนวณหาค่า r เราจะต้องคำนวณหาค่าความเร็วปลาย ux ณ จุด B การคำนวณหาค่าความเร็วปลาย ณ จุด B นักศึกษาจะต้องเลือกสมการโดยการสังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของลูกเหล็กบนรางนะคะ โดยถ้าลูกเหล็กไหลด้วยลักษณะไถลบนรางนะคะ ให้เลือกสมการที่ สี่จุดหนึ่ง แต่ถ้าลูกเหล็กของเราเนี่ยกลิ้งลงบนรางนะคะ ให้เราเลือกสมการที่ สี่จุดหนึ่งสาม ค่ะ หลังจากที่เราคำนวณค่า ux ของเรามาได้นะคะ เราก็ทำการทายค่าระยะทางที่ลูกเหล็กตกค่ะ โดยระยะทาง r สามารถคำนวณได้จากสมการ r เท่ากับ ux square root สอง sy ส่วน g ค่ะ หลังจากที่นักศึกษาได้ลองคำนวณค่า r แล้วนะคะ นักศึกษาก็นำค่า r ที่ได้จากการคำนวณเนี่ยไปเทียบกับระยะ r ที่ได้จากการตกจริงของลูกเหล็กนะคะ ตามระยะต่างๆ หลังจากนั้นก็เป็นการวิเคราะห์ผลการทดลอง โดยวิธีการเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง r กำลังสองกับ sy หลังจากนั้นก็เป็นการตอบคำถามและสรุปผลการทดลองค่ะ